เอาอีกไหม แก้วไหนร้องให้ฟังหน่อย มาเต้นด้วยเหรอ โอ้โห โอ้โห โอ้ เต้นให้ดูด้วย แก้วเต้นให้ดูด้วยเหรอ โอ้โห ขุนทองโวยวายอะไร ขุนทอง โอ้โห นี่นะคะ โอ้มาแล้ว มาแล้ว โอ้โห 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 เดี๋ยวนะ เดี๋ยวแม่เอาให้กินใหม่ โอ้โห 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 โอเค โอเค เรียกเพื่อนมา เรียกเพื่อนมา เรียกเพื่อนมากิน เรียกเพื่อนมากิน เอาใหม่ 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 เอาเพื่อนเอาไหม เพื่อนเอาไหม เรียกเพื่อนมากิน อ่ะ เพื่อนไม่กล้านะ เพื่อนไม่กล้าตัวนี้กินตัวเดียวเลย อันนี้ให้เพื่อน อันนี้ให้เพื่อน เออ ให้เพื่อน เออ หนูกินไปก่อนอันนั้นน่ะ ไปตามเพื่อนมากินเร็ว แกไปตามเพื่อนมากินก่อน เดี๋ยววาง เออ วางไว้ให้ตรงนี้แล้วเดี๋ยวแก้วกินอันนี้ แก้วกินที่มือ โอ้ เก่งจังเลย
เจ้าขุนทองมาแล้ว
อันนี้ให้เพื่อนก่อนนะ
มันต้องพูดกับมันทุกรอบแม่ขุนทองยากอยู่นะครับ
โอ้ย อ๋อเนี่ยเรียกเพื่อนมากินเรียกเพื่อนมากิน โอ้ มาแก้วเรียกเพื่อนมากิน โอ้แกะเป็นไหมนั่น
อยู่ดีมันจะมาพูดด้วย
เอานี่อ่ะ ไม่เอา
จะเรียนเสียง
เพื่อนไม่เอา เอา
เจ้าค่ะ
อ่ะนี่อ่ะ เอาไม่เอาก็ไม่เอาเนาะ
เจ้าขา เขาเรียกเจ้าขานะ
อ่ะ ตัวนี้ยิ่งอดกินเนาะโอ้อดกิน เออกินได้บอกดิ อ่ะ ตัวนี้ไม่กินเลย